ที่คนเล้งกันว่า ยาสามตกหนึ่ง บนหนึ่งว่ายาสามตกสาม จริงๆแล้วรายละเอียดมุมมองในการวิเคราะห์หะดีษหรืออะไรต่างๆนู้นมันก็มากมายเลยเลยนะแต่เราเล้งแบบภาษาชาวชาวบ้านเราเนี่ยนะพอที่จะสรุปให้ได้เห็นเป็นทางว่า น้ำหนักของอุลามะทั้งหมดที่เขายึดถือกันนั้น อยู่กันพันผือ เท่านั้นเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอิน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีม วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม กาลัลมุศอนนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟานาบิอุลูมิฮิฟิดดารัยนีอามีน นอนาที่ร้อยแปดสิบมาเลยนะ ปัญหาที่สิบแปดตอโลตีโกเซกาลีกุสยาโตซาตู นะว่ากันสักที่ลาที่วันนี้เนาะ นะให้ นะให้ทะลุปุปรง นะเลยก็ให้เจงสักที่เรื่องประเด็นโตโลสามที่เดียว ตกหนึ่งนะเนี่ย นะพอมั่งนี่เม้นเราได้ยินตามสื่อตามข่าวสารต่างๆเน่งๆพอโตโลสามเอ๊ะเขาว่าตกหนึ่ง เอาเลย นะคือประเด็นโตโลสามตกหนึ่งนี่ไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเล็กรุ่นเรานั่น ตั้งไม่รู้กี่สิบร้อยปีแล้วทั้งแต่ในแต่ไรอุลามะเขาบาฮะเขาวิเคราะห์ทำตำรากันหมายความว่า เนาะตายไปแล้วรุ่นหนึ่งพุทธมารุ่นบัวเราหลับนะโตโลสามตกหนึ่งเทวานี่ ซายังยังมังเลียมาเยอะ <laughs> กังคังเออเคเคเทวานั้นอืม มันก้าวทางพอดีแล้วก็ว่าไม่ปักข้าวจีนแล้วฮ่าพอดีจ้าเอาตามนี้เลย นะโตโลสามตกหนึ่งนี่ อืม แต่เวลาการที่เราอยากไปด้วยฟาร์มที่ว่าตักเศษสับเปล่านั่นนะนะเราไม่ได้คิดตรงนั้นอืม Tersebut dalam kitab Ahkam Syariah Al-Islamiyah มีกล่าวในกิตาบอากามชาริอะห์อิสลามียะห์ karangan Syekh Umar Abdullah นะแต่งโดยท่านเชคอุมารอับดุลลอฮ์เนี่ย Pensyarah Kulliyah Syariah นะอัสกันดาร์นะแค่เป็นนักอบรมนะอาจารย์บรรยายในมหาลัยที่นะอัสกันดาริยะห์อเล็กซานเดรียที่ว่านั่นนะ แค่ว่าพันนี้เลย Bahwa menurut pahaman Syiah Imamiyah ตามความคิดเห็นความเข้าใจยึดถือของชีอะห์อิมามียะห์ นะ พอชีอะห์ก็เราผ่านมาเลยไหมเนี่ยชีอะห์ไซดียะห์อิมามียะห์อิสมาอีลียะห์ไม่รู้นะไล่ตัวไล่กลุ่ม และความคิดเห็นทัศนะของอิบนุกัยยิมอันเจาซียะนี่อันเจาซียะห์ ซึ่งอิบนุกัยยิมนี้ชื่อนี้เราจำไว้เลยว่าเป็นลูกศิษย์กลางเครของอิบนุตัยมียะห์ก็คืออิบนุอิบนุกัยยิมอันเจาซียะห์ นะ ซึ่งเป็น อ่าอะไรล่ะอ่าอุลามะอาวุโสเลยเล่ง่ายๆว่านะของนะกลุ่มแนวทางของวะฮาบียะห์นี่ ทางชีอะห์อิมามียะห์และกาอิบนุตัยมียะห์อิบนุกัยยิมโบนีมีความคิดเห็นเข้าใจว่าบาวอตอเลาะตีโกเซกาลีกูส ว่าแท้จริงแล้วการยาสาม ยาสามแบบ sekaligus ก็คือเล่งที่เดียวนะ กูอย่ามึงสามตอเลาะอะไรพนันเนี่ย เล่งที่เดียว Atau tolak tiga kali dalam satu tempat หรือว่าเล้งตอเลาะนั้นสามบนกูอย่ามึงหนึ่งตอเลาะกูอย่ามึงหนึ่งตอเลาะกูอย่ามึงหนึ่งตอเลาะวะเนี่ย เล้งที่เดียวกูอย่ามึงสามตอเลาะและเล้งที่ละตอเลาะตอเลาะตอเลาะ dalam satu tempat ในที่เดียวนั้นแหละนั่งอยู่ตรงนั้นแหละและก็เล้งพันนั้น โบนี่ยึดถือว่าโฮโยยาโตซาตู ตกหนึ่งโตโลอ่านี่มาจากเคยล่ะมาจากกลุ่มของวะฮาบียะห์ในทัศนะของอิบนุตัยมียะห์อิบนุกัยยิมและชีอะห์อิมามียะห์ อืม พอว่ายาสามพันนี่ตกหนึ่งไม่ใช่ ด้านบูเลโรโยกุมบาลีเอาลบได้อ่าโรโยลบได้ผมตกหนึ่งหรอกล่ะ อ่าเนี่ย เนี่ยที่ก้าวทางพอดีมั้ยเอ๊ะกันนันจานกลงเร็วเลยนะตามตัวคู่มามากเลยไม่ได้ตั้งเป็นนี่มันตรงนะพอตามตัวครูนี่นั่นแหละจานเหนียวมันเลยนะ อืม พอตามตัวครูนู้อ่ำเปล่าตกซ้ำ อ่าไม่พันไม่พัน ถามจนกระทั่งพอว่าตกหนึ่งอะไรนะ พอถามตัวครูนั้นอ่ะไม่ได้เลยดอกเบี้ยตามตัวครูนูไม่ได้ก็ดอกเบี้ยพอถามตัวครูนั้นเออไม่เปลือแล้วดอกเบี้ยฮิดีดอก เนี่ย ฟังผลมาเยอะตรงนั้นเร็วๆนะฮะไม่ถามใครเลยด้านนั้น ฉับเลย นะยืนในจุดตรงนั้น นะมนุษย์เราที่วานเนี่ยนะอยู่ในลักษณะพนัน Dalam hal ini kaum Syiah dan Ibnu Qayyim An-Jauzi, yakni An-Jauziyah. ในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้กลุ่มชีอะห์และกาอิบนุกัยยิมอันญาวซียะห์และกา อิบนุตัยมียะห์นี่คือกลุ่มที่ยึดถือว่าตอเลาะสามตกหนึ่งนี้ Ialah telah menentang mazhab yang empat พวกเขาเหล่านั้นเป็นทัศนะที่ไปขัดแย้งแหวกแนวออกจากมัซฮับต่างสีที่เขาอิจมอ อ่าเนี่ย นะทางเซมัซฮับเลยอิจมอเป็นมาตีเอกฉันท์ว่าข้าเมื่อยาสามที่เดียวหรือที่ละหนึ่งที่ละถึงก็ไม่ว่าเลยนะนะฟีมัจลิเซนวาฮิดในทีเดียววันนี้นี่ ถือว่าตกสามนะเพราะนั้นโบนี้นี่เวกแนวออกจากอิจมอทางเซมัซฮับอืม ในมังละเซมัซฮับล่ะ อ่า การโนมานุรุตมัซฮับยังอัมปะ เพราะแท้จริงแล้วถ้าเรายึดถือตามมัซฮับต่างเสไม่ว่าจะเป็น ยาอิตุฮานาฟีกาดีเนาะ มาลีกีกาดีชาฟีอีกาดีด้านฮัมบาลีและกะฮัมบาลีกาดี ตอโลตีโกเซกาลีกุสอิตุอันหนึ่งการยาสามที่เดียวนั้นยอละยาโตตีโก นะถือว่าตก สาม อ่าถือว่าตกสาม อืม เมื่อตกสามแล้วตีดอบูเลโรโยลากี โรโยลบไม่ได้แล้วนั้น นะยกเว้นเสียว่าตรง นู้เลยนะพัน อาจีนตาบัวตีเราว่ากันนะนะเลี้ยวให้จีนดูคนเลยก็ให้จีนยาปล่อยจากเอโดจีนมันไล่ <laughs> หลายวันเหมือนกันเลยนะ แต่เสื้อไม่ดีนั่นไม่ใช่ว่าพอป้าไปข้างจีนวันนี้ตัวเจ้าออกใบยาให้แล้วมานิกาเลยไม่ได้นั่น <laughs> บางบางทีมีเอกสารปลอมเหมือนกันล่ะ <laughs> ต้องเช็คให้ดี นะไปนิกากับจีนวันไหนจีนยาวันไหนปล่อยเอโดจีนวันไหนที่นั่นเลยอ่าสามารถที่จะนะนิกา ลบได้ นะซึ่งเรื่องจีนตาบอดนี่ทางซีมัซฮับนี้รู้สึกว่าเชคโคดีเคยทำตำราไว้เล่มนึงกัน เล่งถึงเรื่องจีนตาบอดใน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 ซีมัซฮับ นะ เพราะมีหะดีษอยู่เลยที่เป็นปัญหา ลานัลลอฮุนมุฮัลลีวันมุฮัลลาละนบีบอกว่าทวนจะละนัดทราบเจงมุฮัลลีก็คือจีนอ่ามุฮัลลาละก็คือพวกเขานี่ นะแต่ว่าอยากคิวอยากเนียงกันอ่าอันนี้ก็คือมีหะดีษที่ว่านบีระบุ นะแต่จุดประสงค์พันผือนั้นนะเชคก็ดีเกทำไว้เล่มนึงเกเล้งเรื่องจีนตาบอดต่างซีมัซฮับเลย อ่าเคยอ่านจบแล้วที่นึงแต่ว่าลืมเสียแล้วจำไม่ได้ว่ามัซฮับไหน ซึ่งมัซฮับนั้นเข้าทาเลยนะบอกว่าสุนัตไอ้ช่วยเลย นะเพราะว่าเป็นการตะอาวุนอาลันบิรรีเพื่อให้พวกเมียคนนี้ก็ได้คืนดีลบกัน ในมัซฮับนั้นมันมีเลยคือ หมายความว่าได้บุญอย่างใหญ่หลวงเลยช่วยให้พวกเมียคนนี้ที่พรากกันนั้นให้ได้ลบมาเป็นครอบครัวเดียวกัน นะแต่ว่ารายละเอียดนู้นก็มันคำมากเลยนะค่อยว่ากัน นะ มุซันเนบว่าซาซียาโปยังฮันโนมาดาลัมมีปรสูอาลันอีนี นะใครก็ตามที่จะเจาะลึกให้เข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับประเด็นปัญหายาสามตกหนึ่งนี้ หรือยาสามตกสามนี้ บาโจบูกูเซสิบมัสอะละอุกาโมนะแกว่าไปอ่านได้ อ่าในหนังสือสี่สิบมัสอะละอุกาโมของแกนะจิเลตที่หนึ่ง แต่ที่ว่าที่เราถืออยู่นี้ อันนี้อยู่ในจิเลตที่สอง นะมัสอะละอุกาโม นะมีอยู่นะเสียเล่มหกเล่มที่ว่านี้ อ่าตั้งมัดสี่สิบปัญหา นะส่วนหนึ่งก็คือมัสอะละตอเลาะตีโกซกาลิกุสนะ เอาเลสักอิด นะเลสักอิด ประเด็นคนหลักฐานชิ้นสำคัญก็แล้วกันและเนาะที่โด่งดังที่มาโชดที่ก็ถือว่า ยาสาม ตกหนึ่งกัน ถามว่าเอาดาลีนมาที่ไหนมากเลยดาลีนก็เสนอ เนาะแต่ว่าเราหยิบยกมาเล่นกันสักดาลีนหนึ่งพอ เห็นว่าดาลีนนี้นี่เขานำมาเสนอกันมากนะเขาเรียกว่าฮะดีษรูกานะ นะ ในตัวบทฮะดีษนี่อานิบนีอับบาซินอัรรูกานะอันนะฮูตัลละกออิมรออะตะฮูซาลาซันฟีมัจญะลิซินวาฮิด ท่านอิบนุอับบาสได้เล่ารายงานมาจากรูกานะว่าแท้จริงแล้วท่านรูกานะ คนชายนั่นรูกานะไหนดอกนั่นนะเราว่าคนหญิงแล้วเนาะคนชาย รูกานะนี่ตัลละกออิมรออะตะฮูมันยาเมียมัน ซาลาซันมันยาสาม ที่เดียวนั่นแหละฟีมัจญะลีเซนวาเฮดในตีเดียวนั่นแหละที่มันหนังมันอยู่ ยาซ้ำเลย พอยาซ้ำที่เดียวปั๊บฟาฮาซาฟาฮาซีนาอุสนันชาดีดันที่นั่นแค่เป็นถูกสุกสาวหนังสาวเสียเฉยที่นั่นฮะอี ยาไปสเลวสามเม็ดดำที่เดียวโนสัตว์ ไม่อย่างเลย อ่าเกกาสุกสาวเกกาเสียใจ พอนบีมาพบเห็นฟาซาอาลาฮุนนบียูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมาถึงถามถามรูกานะ ไกฟาตอลลักตา โอรูกานะแล้วแล้วมึงยาเมียมึงปันพลือล่ะ ฟาโกล่ะรูกานะตอบว่าซาลาซันฟีมัดยาลีเซนวาฮิด ยาสามหรือรอสามที่เดียวเนี่ยนะอ่ากูยามึงสามตอลอปะเนี่ย ที่เดียว ฟาโกลาลาฮูนบีพูดกับรูกานะว่า อินนามาตินกะวาฮิดาตนอีนบีว่านั้นนั้นหนึ่งดอกลาตก ชัดไหม เยอะเออเอาดีแล้วตาโกสเนื้อดิดนิ่มจัดลาวนั่นน่ากลัวเสียเลียลูกจัดนี่นะ นี่นบีบอกชัดเจนว่าอินนามาตินกานั้นวาฮิดาตนหนึ่งดอกนบีว่าฟรตาเยหาไปไปไปรอยโยเสียอ๋อลบเมียมึง ยิงจัดเข้าไปเลย นี่ ฮะดีษนี้นารอวาฮูอะห์มัดวาบูยะลารายงานโดยฐานอิหม่ามอะห์มัด และกาบูยะลา อ่านะ นะให้เราจำไว้เลยเป็นเป็นเทคนิควิธีการกันเลยกันไอ้คำว่าชัดนี่คือม่วงอยู่ด้านเดียวหรอกล่ะ นะนี่เหมือนคนเสานี่ นะเราว่าเพลือละอืมเราว่าสี่เหลี่ยม ด้านนึงนี่ละตีมองนี่สี่เหลี่ยมอยู่พนันแหละอีว่าสูงเออ ว่าไม่ได้เลย นะอีว่ามันเข้าหรือเข้าว่าไม่ได้เลยเพราะเรามองอยู่ด้านนึงหรอกล่ะ แต่ว่าปราชญ์อุลามะรุ่นเก่าๆสมัยอดีตที่ผ่านมาอาลิสุนนะวันเนี่ยเขามองเม็ดทุกด้านครบรอบท้วนนั่น อ่าเนี่ยไม่ใช่ว่าหยิบมาสักอันเลยก็หา อ่ามัน อ่าไม่ใช่ผู้เล่นกุลดีแล้วนะ ได้แล้วมาเล่นกุลโชว์อ่าศาสนามาทำเป็นมายากลนี่มันไม่ได้นะมาโชว์อยู่ ห้าว่าพลือเนี่ยอดีตนี้นี่อ่าเราว่ากันพันพลือถ้าพูดถึงตามเนื้อหาหะดีษรุกานะนี้นี่นบีบอกชัดเจนว่าวาฮิดะห์หนึ่งเลยมีน้ำซ้ำนบีว่าฟัรตะยะฮาไปรอโยซะเลย เนี่ย ในหะดีษนี้ นะอุลามะก็ตอบพันนี้ ยาวับกีตอมุสลิมวารตอบได้ว่า ในหะดีษนี้หะดีษรุกานะมีอยู่สองสายรายงานนั้น ในหะดีษรุกานะนี้ มีอยู่สองสายรายงาน สายรายงานนี้นี่เตียรายงานโดยอิหม่ามอะห์มัดและกาบูยะลานี่บอกว่ารุกานะยาสามตก หนึ่ง อ่า แล้วอีกหะดีษหนึ่งเลยซึ่งอยู่ใน กิตาบอุมของอิหม่ามชาฟีอี นะรายงานมาว่ารูกานะยาเมียนั้น ใช้ศัพท์ว่าอันบัตตาตา อ่าอันบัตตาตา นะ อะไรอันบัตตาตาล่ะ กูยามึงนี่อันบัตตาตาก็คือหมดเลยโยโย่เม็ดซิน อ่าอันบัตตาตา อ่ะ อ่า พอใช้ศัพท์อันบัตตาตานะไม่ใช่ศัพท์ว่า กูยามึงซ้ำตอโลนั่น จะศัพท์ว่ากูยามึง เออจนตายหรืออันบัตตาคือ เออ เพราะว่าหลังจากนั้นรูกานะมาซาบานโตนานาบีว่าที่มันว่าอันบัตตาตานั้นนั้นก็คือ อ่ามันเนียดโกสดนั้น หนึ่งต่อโลดอกนบีเออ อ่าเนี่ย ก็เลยนบีล่ะ ให้การยอมรับเรียบอกว่าโอ้ขนันกับมึงชายซับว่า นะกูอย่ามึงอันบัตตาตาโยโย่ตลอดไปนี่ โดยไม่ระบุจำนวนตลอดนั่นนะ อ่าแต่มามันเนียดคือเป็นสนวนกินายะมันเนียดว่าอย่างนึงนั้นเลยขณะบียอมรับ อ่าก็เลยนบีก็บอกว่า ฮ่าขนันตก หนึ่ง ต่อโล อ่ามันส่งมันส่งสายรายงาน พอส่งสายรายงานมุสลิมบอกว่าคงในคงถูกตรงระหว่างส่งหะดีษที่มาจากรูกานะนี้ หะดีษที่หนึ่งบอกว่ารูกานะใจซับว่ากูยามึงสามต่อโล สายรายงานหนึ่งบอกว่า รูกานะใจซับว่า กูยามึงนี่ นะโยโย่ ยามึงอะไรล่ะอันปัตตาตาล่ะเรื่องไทยเราล่ะอืม แต่ไม่ระบุ นะ จำนวน อ่าเนี่ย พอเข้ามาเทียบกันเนี่ยต่างสองสายรายงานนี้ อุลามะต่างเสมัซฮับจุมฮูดส่วนใหญ่เขาบอกว่าฮะดีษของอบูยะลาเลกเดียวคือฮะดีษที่บอกว่า นะรูกานะ ยาเมียไปซ้ำต่อโลนี่ นะฮะดีษนี้ นะจุมฮูดก็ถือว่าเป็นฮะดีษมุงการ นะเป็นฮะดีษมุงการเพราะว่าผู้รายงานฮะดีษนั้นนะเป็นรอวีที่ดอเอม นะเป็นรอวีที่ดอเอม แล้วก็สำนวนฮะดีษบทนี้ไปขัดแย้งกับฮะดีษที่อยู่ในกิตาบอุมของชาฟีที่ว่านั่นนะ นะซึ่ง ไอ้นูนั้นมีน้ำหนักมากว่า นะมีน้ำหนักมากว่า นะการสรุปได้ว่า นะฮะดีษรูกานะที่เขานำมาเป็นดาลิลหลักฐานนั้น นะ ถ้าเราตอบสั้นๆนั้นก็ถือว่าเป็นฮะดีษที่ดอเอฟ นะสายรายงานนูนั้น นะที่บอกว่ารูกานะจะซับว่ากูยามึงอันบัตตาตานั้น นะไอ้นั้นนั้นมัน โซเฮวะ นะเพราะนั้นเมื่อมันดอเอฟไม่สามารถที่จะเอามาเป็น หลักฐานได้ นอว่างอ่านเลยตรงนี้นั่นนะนะมีคำพูดลาลายของอุลามะเลย ยกมาฟังสักนิด เรื่องยาสามตกหนึ่งนี่หรือตกสามนี่ ยาสามตกสามถือว่าอิจยาโมตั้งเสมัซฮับนี่เคยว่ามังว่าอิจยาโมล่ะ อ่านี่เรามาฟังเลขคำพูดมัง นะ คนที่หนึ่ง ส่วนหนึ่งจากคนที่บอกว่าเรื่องยาสามที่เดียวตกสามนั่นนะอิจโมนั้นก็คืออิบนูรุชดินอันมาลิกี ท่านอิบนูรุชดีแกสังกัดมัซฮับมาลิกีกล่าวในกีตาบอันมุกอดดิมาน หน้าที่สามร้อยแปดสิบห้าบอกว่า อ่า ลายาชุซซู ฟีซาลิก ในเรื่องดังกล่าวเรื่องยาสามตกสามไม่มีใครชาสไม่มีใครเวกแนวเลยออกจากอิจโมนี่ อิลลามัลลายุตัดดูบิคีลาฟียกเว้นบุคคลเท การขัดแย้งของเขานั้นเขาไม่เอียทีบ้าเขาไม่คำนึง นะนะเขาไม่คำนึงเพราะนั้นอินุตัยมียะอินุกัยยิมชีอะห์อิมามียะบุนีออกจาก กลุ่ม ต่างซีมัซฮับเลยเป็นกลุ่มบุคคลเทมัลลายุตัดดูบิคีลาฟีถึงกีลับถึงขัดแย้งกับเขาไม่เอียทีบ้ายั่งกับเมืองกับห้าไม้ นะก็ไม่คำนึง แล้วท่านฮาฟิซอิบนุฮายาตอันอัสกอลานีใน ชารอฟะตุนบารีนั่นนะเล่มที่เก้าหน้าที่สามร้อยหกสิบห้าบอกว่า วาอีก็อุสซาลาตเนี่ย การที่ฮุกมว่ายาสามตกสามนี้ ลิลอิจยามาอินลาซีอินอากอดาฟีอะฮดีอุมารอาลาซาลิก ก็คือเหตุการณ์นี้เขาอิจยาโมกันเกิดขึ้นกันเหล็กยุคสมัยของเสนาอุมารบินคอตอบเนาะ แน่วะลายุฟาซูอันนาอะฮะดันฟีอะฮดีอุมารคอลาฟะฮูฟีวาฮิดาติมมินฮุมาซึ่งไม่ได้ถูกจดจำไม่เคยได้รู้มาเลยว่ายังเคยมังว่าที่ขัดแย้งในรุ่นสมัยอุมัรนี่ไม่มี นะ เพราะฉะนั้น อิบนูฮายาตอัลฮาฟิซอิบนูฮายาตอันอัสกอลานีบอกว่าฟันมุคอลิฟูบะดาฮาซันอิจยามาอีเอาเลย คนที่ไปขัดแย้งหลังจากที่เขาอิจยามะกันแล้วนี่ ไปขัดแย้งว่าเพื่อละบอกว่าอย่าซ้ำตก หนึ่งอยู่เลยนั้น มูนาบิซุลลาหู อ่านะเป็นบุคคลที่ไปขัดแย้งแตกแถวออกจากกรอบอิจยามะ ซึ่งวันยุมฮูรูอุลามะส่วนใหญ่นี้ อาลาอาดามิยติบาริมันอะฮดาซันอิกติลับบะดันอิตติฟาอุลามะส่วนใหญ่เขาไม่คำนึงเลย คนที่ยังไปคีรับอยู่เลยยังเสนอความคิดมาอยู่เลยทางทางที่เรื่องนั้นเขา อิจยามะแล้ว นะนี่คำพูดของอัลฮาฟิซอิบนุฮายาตอันอัสกอลานีในฟะตุนบารีเล่มที่เก้าหน้าที่สามร้อยหกสิบห้า แล้วก็คำพูดของอบูบักอิบรอฮิม อิบนุลมุงซิด นะบอกว่า วะจะมาอูอาลาอันนะฮูบูนั้นอิจโมกันเลยว่าแท้จริงแล้วถ้าว่าชายคนนั้นเล้งกับเมียมันว่าอันตีโตลีคนซาลาซันอิลลาซาลาซันนั้นก็อิจโมเลยว่าอินนะฮะตะตลูกูซาลาซันก็ถือว่าตกสาม อ่า อ่าเดี๋ยวเลยไล่ตัวไล่คนนะเดี๋ยวสักคนก่อนเลยนะเคยที่เรารู้จักอยู่มั้งนะนะ อืม มันมีอิบนุลมุงซีดและก็อิบนุกูดามะอันฮัมบาลี อ่า หาเด เอาก็มาสับฮัมบาลีว่าเนาะ นะนะ ท่านอิบนุกูดามะอันฮัมบาลีกล่าวในมุกนี้ของเกเลมตีเปตนาตีซีโรยเปตบอกว่า อิซากอลาลิมรออาติฮีตาชายคนหนึ่งเล้งกับเมียของเขาว่าอันตีโตลีคนซาลาซันเอ๊ะมึงนั้นตกตโลสามนั่นสามตโล อิบนุกูดามะวะฟาฮิยาซาลาซนก็ถือว่าตกสามมัน ถือว่าตกสาม วะอินนาวาวาฮิดาตันถึงเมนว่าคนเนียดในใจว่าอืมจานเนียดว่าหนึ่งดอก อ่าถึงเมนพันนั้นสักทีก็ตามก็ถือว่า อ่าตกสาม ลานะลามูฟีฮีคีลาฟันอิบนุกูนาบะวะอิบนุกูดามะวะอีเราไม่รู้มาเลยว่าเรื่องดังกล่าวนี้นะมีการคีรับขัดแย้งอะไรนี่ไหมแสดงว่าอิจโม เพราะว่าลีอันนัลลับโซนันซอรีฮุสซาลาดเพราะลาไฟที่เล้งมานั้นสามชัดเจน อ่าถึงถึงเนี้ยล่ะเนี้ยนี่ลาตุอาริดุซอเร นะเอียวมาเป็นประเด็นโตเยงนี้อันนี้ไม่ได้ อ่าการเนียน อืมสรุปว่าไล่ตัวไล่คนนะที่บอกว่า นะเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องนะอิจโม นะมีมากเลยนะไล่ตัวไล่คน แต่ว่าในบุกยะมุสตัชชิดีนนาตีสองร้อยยี่สิบหกบอกว่า นะตั้งเป็นมัสอะละห์ว่าตอลลาโกฮาซาลาซันฟีมัจญาลีเซนวาฮิดชายคนหนึ่งยาเมียมัน สามตอโลในทีเดียวก็คือเล่งทีเดียวนะ ยาเมีย สาม และหลังจากนั้นว่าอาโรดาตักลีดันโกอิน พอยาเมียไปที่เดียวสามตอโลเรียกก็อืมต้องการที่จะตักลิด คนที่กล่าวว่าหัวอิบนุตัยมียะห์ กล่าวว่าพือละ อิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าบิอันนะฮาตุซาบุวาฮิดะห์ อืมกายาสามนั้นก็คิดว่าให้ตกหนึ่ง อ่านี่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 ได้ไม่ได้ดิบาง นั่นนายโกคนนี้นั้นยาเมียมันไปเลี้ยวสามที่เดียวพออยู่มาอีเสียท่าเลี้ยวต้องไปได้จีนลามาเยอะอืมตามตามตักลิดตามนี้ว่าเลย ตามอิบนุตัยมียะห์ตามอิบนุกัยยิมตามคนที่บอกว่ายาสามตกหนึ่งนี่ ได้ไหมได้ไหมอ่าตามตรงนี้ มุซับตอบว่าลัมยายุซลาหูซาลีกไม่ฮารุไม่อนุญาตให้เขาไปตักลิดตามคนคนนั้น อิบนุตัยมียะห์นั้นที่บอกว่ายาสามตกหนึ่งไม่ฮารุ นะวะกอดะกอลลาตะฮุนอุลามะซึ่งบรรดาอุลามะนับว่าทัศนะเท อิบนุตัยมียะห์ยึดถือนี้ซาลอผิดพลาด วะอัจญะมาอูอาลาอาดามียาวาซีและอุลามะอิจญะมอกันลาวะไม่อนุญาตให้ไปตามทัศนะของ อิบนุตัยมียะห์หรือบุคคลที่บอกว่ายาสามตก หนึ่ง นะว่าฮูว่าการที่ไปตามนั้นมุสนฟว่ามินตายัริญะฮาลาตินอวัมนั่นก็คือเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากบรรดาบุคคลที่ยาเฮยาเฮจากคนอวัมเท่านั้นเอง อ่านี่เพราะนั้นสรุปได้ว่า ไม่หารุนะ ปันปรือกะไม่ฟังว่ายาสามมันกาตก สามนะเลยให้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอิจยามอทางเสมัซฮับ อันหนึ่งถ้าหากเราบอกว่าเบอร์อิหมัมอะห์มัดเองการรายงานฮะดีษรูกานะนะ ศาสนาอิหมัมอะห์มัดบอกว่ายาสามตกหนึ่งนั้นฮะดีษที่อิหมัมอะห์มัดรายงานนั้นนั้นเหมือนที่ว่าเลยกะเดียวนี้เป็นฮะดีษที่มุงการเป็นฮะดีษที่ดอเอมไม่สามารถที่จะนำมายึดถือเป็นดาลีลหลักฐานได้ นะ พอที่จะ เห็นรูปเลยไหมเยอะนะว่าที่คนเล่นกันว่ายาสามตกหนึ่งบนหนึ่งว่ายาสามตกสามจริงๆแล้วรายละเอียดมุมมองในการวิเคราะห์หะดีษหรืออะไรต่างๆนู้นมันก็มากมายเลยเลยนะแต่เราเลี้ยงแบบภาษาชาวชาวบ้านเราเนี่ยนะพอที่จะสรุปให้ได้เห็นเป็นทางว่า น้ำหนักของอุลามะทั้งหมดที่เขายึดถือกันนั้น อยู่กันพันผืออ่าเท่านั้นเลย